สวัสดีค่ะ เพจ How to Excel by ครูนกนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการเอาข้อมูลซ้ำออกนะคะ กรณีที่เรามีชุดข้อมูลค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราต้องการจะ remove รายการที่มันซ้ำๆออกเพื่อให้เหลือข้อมูลแค่ชุดเดียวนะคะ อย่างในเคสตัวอย่างนี้นะคะ ข้อมูลจะเป็นรหัสสินค้า สมมุติเรามีรหัสสินค้าจำนวนมากที่เป็น list รายการแบบนี้นะคะ แล้วมันมีรายการที่ซ้ำๆกันอยู่ เราอยากจะเอาข้อมูลที่ซ้ำออกให้เหลือข้อมูลแค่ชุดเดียว วิธีการเราก็ลองเช็คข้อมูลก่อนก็ได้ วิธีการเช็คข้อมูลนะคะ เราจะใช้ conditional formatting ในการเช็ค ซึ่งตัว conditional formatting เราเคยสอนกันไปแล้วประมาณคลิปที่ 5 ลองไปติดตามชมกันได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เราก็จะมาทำวิธีการเดียวกันก็คือเราคลุมข้อมูลที่คอลัมน์ D ก่อน เป็นคอลัมน์ที่เราจะ remove ออกนะคะ แล้วไปที่ Home นะคะ ไปที่ Home เสร็จมันจะมีตัว conditional formatting ให้เลือกตัว highlight cell rule นะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ มันจะเป็น duplicate value กดเลือกค่ะ ใน format cell นะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นว่า duplicate value ให้สีมันจะกลายเป็นสีแดงนะคะกดโอเค มันก็จะกลายเป็นสีแดงทั้งหมด ซึ่งกรณีที่มันขึ้นสีแดงเนี่ยมันคือข้อมูลที่มันซ้ำตัวที่ไม่ซ้ำเนี่ยมันก็จะไม่มีสีเกิดขึ้นเคสเนี้ยมีแค่ตัวเดียวที่ไม่ซ้ำที่เหลือซ้ำหมดเลยค่ะ คราวนี้วิธีการที่เราจะ remove มันออกเพื่อให้เหลือข้อมูลแค่ชุดเดียว ก็ใช้วิธีการนี้นะคะ ให้คลุมข้อมูลที่คอลัมน์ D แล้วไปที่ ribbon ที่เป็น data นะคะเสร็จแล้วค่ะ มันจะมีในส่วนของ data tool นะคะ มันจะมีคำว่า remove duplicate ให้เลือกตัวนี้ค่ะ แล้วก็เลือกคอลัมน์ที่เราจะต้องการ remove duplicate ออก ก็คือต้องการจะเอาข้อมูลซ้ำออก ในที่นี้เรามีแค่คอลัมน์ D คอลัมน์เดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ทำงานแล้วมีคอลัมน์มากกว่า 1 ก็ให้เลือกคอลัมน์ที่เราต้องการ remove ตัวที่ซ้ำๆออกคอลัมน์เดียวนะคะและอันนี้เราก็กดโอเคเนี่ยค่ะ มันก็จะฟ้องว่ามันมีการเอาข้อมูลที่ซ้ำๆออกไปแล้วทั้งหมด 79 ตัวที่ซ้ำก็กดโอเค พอกดโอเคปุ๊บสีที่เราตั้ง conditional formatting ไว้เมื่อสักครู่หายไปแล้ว ก็แปลว่าไม่เหลือข้อมูลซ้ำแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการ remove duplicate เรียบร้อยสมบูรณ์นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้สอนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ